ยินดีต้อนรับกลับสู่ Carvese Explorer ช่องที่เราพาคุณไปสำรวจเทคโนโลยียานยนต์ทางทหารที่ทรงพลัง ล้ำสมัยและเต็มไปด้วยเรื่องราวน่าตื่นเต้น ไม่ว่าจะเป็นรถถังเครื่องยนต์สงคราม หรือพาหนะหุ้มเกราะสุดล้ำที่นี่คือแหล่งข้อมูลและความรู้สำหรับผู้ที่หลงใหลในยานยนต์สงครามจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกเนื้อหาสุดเข้มข้นของเรา ในตอนนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในประเภทของยานยนต์ทางทหารที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆทั่วโลกนั่นก็คือยานเกราะล้อยางหรือ Wheeled Armored Vehicle ซึ่งกำลังเข้ามามีบทบาทอย่างมากในสนามรบยุคใหม่ ยานเกราะล้อยางคือพาหนะทางทหารที่ผสมผสานความคล่องตัวของรถยนต์เข้ากับการป้องกันของรถถัง จุดเด่นที่ชัดเจนคือความเร็วในการเคลื่อนที่ ความสะดวกในการบำรุงรักษาและความสามารถในการทำภารกิจหลากหลายรูปแบบทั้งในเมืองและนอกเมืองซึ่งแตกต่างจากรถถังที่แม้จะมีเกราะหนากว่าแต่ก็ช้ากว่าและมีต้นทุนสูงกว่าสำหรับการใช้งานทั่วไป ยานเกราะล้อยางสมัยใหม่ถูกออกแบบให้สามารถทนต่อการโจมตีจากอาวุธเบา ระเบิดแสวงเครื่อง ไอ อี ดี และกระสุนปืนกลพวกมันยังสามารถติดตั้งป้อมปืนกลหนัก ปืนใหญ่ขนาดเล็กหรือแม้แต่ระบบป้องกันอัตโนมัติ ทำให้สามารถตอบโต้ได้ในสถานการณ์ที่หลากหลาย ตั้งแต่การลาดตระเวนการควบคุมฝูงชนไปจนถึงการสนับสนุนแนวหน้า ในด้านการเคลื่อนที่ยานเกราะล้อยางมีความได้เปรียบที่สำคัญคือสามารถวิ่งบนถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ต้องใช้รถบรรทุกพิเศษในการขนย้ายเช่นเดียวกับรถถัง นอกจากนี้ยังมีรัศมีการปฏิบัติการที่ไกลกว่า ใช้น้ำมันน้อยกว่าและบำรุงรักษาได้ง่ายกว่าทำให้ประเทศต่างๆนิยมจัดหาเพื่อใช้ในกองกำลังรักษาสันติภาพ หรือในภารกิจภายในประเทศที่ต้องอาศัยความคล่องตัวสูง ตัวอย่างหนึ่งของยานเกราะล้อยางที่ได้รับความนิยมคือ Stryker จากสหรัฐอเมริกาซึ่งมีหลายรุ่นและหลายบทบาทตั้งแต่การลำเลียงทหารการติดอาวุธหนักไปจนถึงการสื่อสารและบัญชาการรุ่นพื้นฐานสามารถบรรทุกทหารได้ถึง เก้า นายและมาพร้อมระบบป้องกันแรงระเบิดที่ดีเยี่ยม อีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองคือ Boxer จากยุโรปซึ่งโดดเด่นด้วยโมดูลที่สามารถเปลี่ยนได้ตามภารกิจ เช่นเปลี่ยนจากรถลำเลียงทหารเป็นรถกู้ภัย หรือแม้แต่ศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ได้จุดเด่นของ Boxer คือความสามารถในการเสริมเกราะเพิ่มเติมโดยไม่ลดทอนความคล่องตัว ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศอย่างอินโดนีเซียมาเลเซียและไทยเองก็มีการพัฒนาและจัดหายานเกราะล้อยางอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยมีการจัดหายานเกราะล้อยางแบบ วี เอ็น หนึ่ง จากประเทศจีน และยังมีการพัฒนายานเกราะล้อยางภายในประเทศ เช่น First Win ซึ่งผลิตโดยบริษัทไทยอาร์มพัฒนาให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและสภาพแวดล้อมของไทย ยานเกราะล้อยางไม่ได้มีแค่บทบาทในสนามรบเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทในการช่วยเหลือประชาชนในภารกิจภัยพิบัติ เช่นการลำเลียงผู้ประสบภัยในพื้นที่น้ำท่วม การเข้าถึงพื้นที่ห่างไกล และการรักษาความสงบเรียบร้อยในเขตความขัดแย้ง แม้ยานเกราะล้อยางจะไม่ได้มีเกราะหนาแน่นเท่ารถถังหลัก แต่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นระบบตรวจจับและทำลายระเบิดอัตโนมัติ ระบบกล้องความร้อนและระบบควบคุมจากระยะไกลทำให้มันกลายเป็นพาหนะที่มีประสิทธิภาพสูงและมีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากยิ่งขึ้น การเลือกใช้ยานเกราะล้อยางในแต่ละประเทศยังขึ้นอยู่กับนโยบายการทหาร งบประมาณและภูมิประเทศสำหรับประเทศที่มีถนนครอบคลุมพื้นที่กว้างขวาง หรือพื้นที่ลาดเอียงไม่สูงมากยานเกราะล้อยางเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม ทั้งในเรื่องของต้นทุนและการเคลื่อนที่ ในอนาคตเราอาจได้เห็นยานเกราะล้อยางที่ใช้ระบบไฮบริดหรือไฟฟ้าทั้งคัน รวมถึงการติดตั้ง เอ ไอ เพื่อวิเคราะห์สภาพแวดล้อมโดยอัตโนมัติ ช่วยลดภาระของผู้ควบคุมและเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจแบบเรียลไทม์ แม้การพัฒนาเทคโนโลยีจะเดินหน้าอย่างรวดเร็ว แต่พื้นฐานสำคัญของยานเกราะล้อยางยังคงอยู่ที่ความคล่องตัว ความปลอดภัยและความสามารถในการปรับตัวตามภารกิจ การออกแบบในอนาคตจะยิ่งทำให้พาหนะเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการทหารสมัยใหม่มากยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดยานเกราะล้อยางคือสัญลักษณ์ขององค์การผสมผสานระหว่างความเร็วและพลังป้องกันในยุคดิจิทัล เป็นพาหนะที่ตอบโจทย์ทั้งในสงครามและสันติภาพ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากเห็นการรีวิวเจาะลึกยานเกราะแต่ละรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Stryker Boxer วี เอ็น หนึ่ง หรือ First Win อย่าลืมกดติดตามช่อง Carvese Explorers และแสดงความคิดเห็นว่าอยากให้เราพูดถึงรุ่นใดในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ